ฝนสิมาอีกแล้วเด้อพี่น้อง เบิ่งเบิ่งจ้า ฝนใกล้สินำมาอีกแล้ว พุ้นเบิ่งก้อนเมฆดูพี่น้อง โพดเหลือแล้ว ตกคักตกแน่แท้คุณฝน ดวงอาทิตย์กำลังสิตกดินจ้า อุดรบ้านเฮาเด้อพี่น้องเด้อ อุดรจ้า แสงอาทิตย์กำลังสิตก คนอยู่ทางใกล้ทางไกลนี่เห็นแสงอาทิตย์ดวงเดียวกันบ่น้อ มาเด้อ มาเด้อบ้านเฮา ฝนกำลังนำอย่างคักเนาะ มื้อนี้มาชวนพี่น้องเว้าเรื่องโครงการปุ๋ยคนละครึ่งพี่น้อง พี่น้องเห็นว่าจั่งใดน้อ สำหรับปุ๋ยคนละครึ่งเฮาน่ะ มาคิดฮอดไร่ละพันแท้ บัดทีนี้พี่น้อง ข้อยมาคิดฮอดไร่ละพันแท้ ข้อยว่าไร่สำหรับชาวสวน ชาวเกษตร ชาวนาอย่างเฮาเนาะพี่น้องเนาะ การที่เพิ่นซอยไร่ละพันน่ะ สำหรับข้อย ข้อยคิดว่ามันถูกต้องและลงโตที่สุดพี่น้อง เฮาสามารถใช้ต้นทุนของเฮาไปก่อน แล้วเพิ่นก็มาซอยเฮา ชดเชยให้เฮาทีหลัง มันเป็นการซอยที่แท้จริงสำหรับความคิดของยายแหม่มคิดเด้อจ้าเด้อ ผู้ใดคิดจั่งใดแหน่มาเว้าสู่กันฟังแหน่เด้อจ้า สำหรับปุ๋ยคนละครึ่ง สำหรับบ้านอย่างชาวนา ชาวสวน ชาวไร่คือเฮานี่เนาะพี่น้องเนาะ เฮาบ่ต้องการความซับซ้อนคักปานนั้นค่ะ กว่าสิได้ใช้ปุ๋ยคนละครึ่งเนาะพี่น้องเนาะ โอ้ย บ่แม่นธรรมดาเด้จ้า จะต้องเฮ็ดอิหยังจั่งใดแน่เนาะ จะต้องหาเงินไปเติมใส่ แล้วจั่งสิได้ปุ๋ย มันแตกต่างกันมากมายเลยกับคนละพัน ไร่ละพันเนาะพี่น้องเนาะ อันนั้นก็คือเฮาใช้ต้นทุนของเฮาไป คือเฮาต้องใช้อยู่แล้ว ต้นทุนในการเฮ็ดไร่เฮ็ดนาน่ะ เฮาต้องใช้ของเฮาอยู่แล้วล่ะจ้า แต่ทีนี้เพิ่นมาชดเชยให้เฮา มันก็เลยเป็นการซอยเหลือตรงจุดพอดีพอดีค่ะ ถึงมันสิบ่ถึง บ่พอ ถึงมันสิได้บ่หลายตามที่เฮาเสียไปก็บ่เป็นหยัง เฮาก็พึงพอใจในสิ่งที่เพิ่นซอยเนาะค่ะพี่น้องเนาะ แต่ปุ๋ยคนละครึ่งพี่น้อง สำหรับความคิดของเฮาเนาะ ความคิดของยายแหม่มเด้อ ของคนอื่นจักสิเป็นจั่งใดยายแหม่มบ่ฮู้จักนำจ้ะ ความคิดของยายแหม่มก็คือ สำหรับตัวยายแหม่มเอง คิดว่ามันซับซ้อนค่ะ ถ้าเฮาบ่เติมเงินเข้าไป เฮาก็บ่ได้ใช้ แล้วถ้าเฮาบ่มีเงินเติมเข้าไปล่ะ เฮาสิได้ใช้บ่จ้า ทีนี้ ถึงแม้เฮาสิมีเงินเติมเข้าไปเนาะพี่น้องเนาะ ปุ๋ยมันก็มาบ่ทันท่วงทีคือเก่า สำหรับยายแหม่มคิดเนาะค่ะเนาะ จักเพิ่นสิให้เฮายามใดนะคะ ตอนนี้ข้าวก็ใหญ่เติบแล้วเนาะค่ะ มันสมควรสิได้ปุ๋ยใส่แล้ว ทีนี้เฮาก็ไปซื้อปุ๋ยมาเรียบร้อยแล้ว บาดทีนี้ปุ๋ยที่เฮาสิได้ หรือเฮาสิเติมเข้าไปแล้วเฮาสิได้ มันก็มีประโยชน์อยู่ดอกจ้า ก็คล้ายๆ ว่าเฮาก็อาจจะเอาไว้ใช้ปีหน้า หรือเฮาก็อาจจะเอาไปใช้แนวอื่น สำหรับพืชเกษตรที่เฮามีนั่นล่ะค่ะ แต่ว่าสำหรับยายแหม่มแล้ว ยายแหม่มคิดว่ามันวุ่นวายแล้วก็ซับซ้อนจนเกินไป สำหรับคนเฮ็ดเกษตรน่ะ บ่ได้มักซับซ้อนปานนั้นค่ะ อันนี้คือความคิดเฮาเนาะ เฮ็ดเกษตรมาทั้งชีวิต เฮาก็ฮู้อยู่แล้วว่าต้นทุนในการเฮ็ดมันส่ำใด อิหยังจั่งใด ที่เพิ่นซอยน่ะ เฮาก็ดีใจมากมายแล้วจ้าพี่น้อง ก็บ่แม่นว่าบ่ดีดอกเนาะ คนละครึ่ง ปุ๋ยคนละครึ่งนี่ก็ได้ ดีอยู่ดอกจ้าพี่น้อง ดีที่เพิ่นยังอยากซอยเฮาอยู่นั่นนะ แต่ว่าการใช้นี่มันค่อนข้างที่จะยากสำหรับชาวไร่ชาวนาจั่งเฮาเนาะ เฮาต้องการความง่าย เรียบง่ายจ้ะพี่น้อง อันใดที่เรียบง่ายที่สุด เฮาก็อยากเฮ็ดแบบนั้นล่ะ ชาวไร่ชาวนาอย่างเฮาน่ะ คือเน้นความเรียบง่าย ก็คือไร่ละพันก็แค่โอนเข้าบัญชี แล้วเฮาก็ใช้ตามสะดวกของเฮา เพิ่นว่าย้านเฮาใช้บ่ตรงจุด ข้อยคิดว่าไร่ละพันมันตรงจุดที่สุดพี่น้อง เพิ่นอยากให้เฮาซื้อแต่ปุ๋ย การอยู่การกินนี่คือการลงทุนอีกแบบหนึ่งเด้อพี่น้องเด้อ การลงทุนคือกันเด้ค่ะ ในการที่เฮาเฮ็ดนา เฮาก็บ่ได้ไปรับจ้างเด้ เฮาบ่ได้ไปรับจ้าง บ่ได้ไปหาเงิน เฮาก็จะต้องซื้ออยู่ซื้อกินเนาะพี่น้องเนาะ นั่นก็คืออยู่ในต้นทุนของเฮาคือกันเนาะ นะคะ เพราะฉะนั้นแล้ว ถ้าสิว่าเฮาใช้บ่ตรงจุดเนี่ย มันก็บ่แม่นเนาะพี่น้องเนาะ คนเฮามันก็ต้องกินต้องอยู่จ้ะ นะคะ ความคิดยายแหม่มก็คือ ก็บ่ได้ว่าเพิ่นดอกค่ะ เพิ่นซอยก็ถือว่าดีเนาะ แต่มันยุ่งยากเกินไป ยายแหม่มคิดว่าเพิ่นเฮ็ดไว้ดีอยู่แล้ว ไร่ละ 1,000 บาท หรือถ้ารัฐบาล ถ้าเพิ่นคิดว่า มันหลายเกินไปเนาะ ไร่ละ 1,000 ก็ลดลงมาเหลือไร่ละ 500 ก็บ่เป็นหยังเด้ค่ะ แต่ว่าก็ขอให้เป็นเงินสดเนาะพี่น้องเนาะ ขอให้เป็นเงินสดจ้ะ เป็นปุ๋ยน่ะมันใช้ยากใช้ช้า บางคนเฮ็ดบ่เป็นบ่ได้ใช้ซ้ำเด้ ยายแหม่มว่าน่ะ บางคนตาสีตาสาเฮ็ดบ่เป็นเนี่ยบ่ได้ใช้ซ้ำเด้ค่ะ ถ้าให้เงินเพิ่น เงินสดเพิ่นลดจากไร่ละ 1,000 เป็นไร่ละ 500 เพิ่นก็ยังสิได้ใช้เด้พี่น้องเนาะ เพราะว่าเข้าบัญชีเพิ่นก็แค่เบิกมาแล้วก็มาบริหารในครอบครัวเพิ่น ในสิ่งที่เฮาลงทุนไปนั่นล่ะจ้ะ แต่ถ้าให้เป็นปุ๋ย ผู้เพิ่นเฮ็ดบ่เป็น บาดนี้เอา บ่ได้ใช้ซ้ำพี่น้อง บ่ได้ใช้ซ้ำ ใจก็อยากให้เพิ่นเปลี่ยนความคิดอยู่ดอกจ้า แต่ว่าเพิ่นก็คือสิบ่เปลี่ยนดอกเนาะ แล้วบ่เปลี่ยนก็บ่เป็นหยัง เฮาก็แค่มาคุยมาหารือกันซื่อๆ นี่ล่ะค่ะพี่น้อง มาถามความคิดเห็นกันซื่อๆ ว่าเพิ่นก็คิดในแนวของเพิ่นเนาะ แต่ว่าเฮาน่ะ เฮาเว้าในฐานะเฮาเป็นชาวนา เฮาเว้าในฐานะที่เฮาเป็นชาวนา ชาวนาบ่ได้มีความซับซ้อนอิหยังเนาะพี่น้อง เพราะฉะนั้นแล้วสำหรับยายแหม่มก็คือไร่ละ 1,000 ตอบโจทย์สำหรับชาวไร่ชาวนาอย่างเฮา ปุ๋ยคนละครึ่ง มันซับซ้อนค่ะ ลงทะเบียนเรียบร้อย เพิ่นออกมาแล้วครึ่งหนึ่ง เฮาก็จะต้องหาเงินโยนเข้าไปอีกครึ่งหนึ่ง เฮาจั่งสิได้ปุ๋ยค่ะพี่น้อง เฮาจั่งสิได้ปุ๋ยมาใช้นะคะ สำหรับยายแหม่มแล้วก็คือ ชาวนาอย่างเฮาก็บ่มีความสิเว้าดอกเนาะพี่น้องเนาะ คือมันเว้าบ่ได้ เพิ่นให้ก็เอา เฮ็ดเป็นก็ได้ใช้ เฮ็ดบ่เป็นก็ให้เพิ่นเอาคืนไปนั่นล่ะ เบิ่งทรงเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ก็เป็นกำลังแรงใจให้กันเนาะพี่น้องเนาะ สำหรับชาวนาอย่างเฮา เพิ่นตัดสินใจมาแล้ว เฮาก็จำเป็นที่จะต้องเฮ็ดตามที่เพิ่นบอกนะคะ ก็พยายามหาวิธี คอยเรียนรู้ไปเนาะพี่น้องว่าสิเอามาใช้ได้จั่งใดเนาะ พยายามเก็บเงิน 5,000 นั่นล่ะเนาะ ว่าจะได้ใช้ พยายามเก็บเงินจำนวนที่ไร่ของเฮาล่ะพี่น้อง จักพันก็แล้วแต่เนาะ พยายามเก็บ เพื่อที่จะมาใช้ ของยายแหม่มเฮ็ดนา 10 ไร่ ก็สิแม่นต้องหาเงินไว้ 5,000 นั่นล่ะพี่น้อง จั่งสิได้ปุ๋ยมาใช้เนาะ เอาสู้เด้อพี่น้องเด้อ สู้กันไปค่ะ ชาวนาอย่างเฮาน่ะสู้เก่งอยู่แล้ว เพิ่นให้เฮ็ดจั่งใดก็พยายามหาความรู้แล้วก็พยายามบ่ให้เสียโอกาสเนาะพี่น้องเนาะ หาวิธีที่จะเอามาใช้ให้ได้ล่ะค่ะ เพิ่นซอยครึ่งหนึ่งพอแฮงแล้ว จะต้องใช้นั่นล่ะค่ะพี่น้อง บ่ปล่อยโอกาสให้เสียถิ่มเนาะค่ะ เฮ็ดบ่เป็นก็ต้องพยายามเนาะพี่น้องเนาะ มันยุคใหม่แล้ว ยุคดิจิตอลแล้ว เพิ่นให้เฮ็ดจั่งใดก็ต้องเฮ็ดพี่น้องเด้อ ผู้ใดมีความคิดเห็นจั่งใดกะเว้าสู่กันฟังแหน่เด้อพี่น้อง ว่าเป็นจั่งใดมาจั่งใด เห็นด้วยนำเพิ่นบ่ หรือว่าบ่เห็นด้วยเนาะ ไปพี่น้อง ค่ำแล้ว เข้าบ้านเข้าเฮือน หาแนวอยู่แนวกินกัน ใช้ชีวิตตามแบบฉบับของเฮานี่ล่ะค่ะพี่น้อง เพิ่นซอยหยังเฮากะเบิ่งข่าวเบิ่งคราว แล้วกะพยายามเฮ็ดในสิ่งที่เพิ่นบอกเพิ่นซอยเหลือนั่นล่ะจ้า สำหรับคนในหมู่บ้านยายแหม่มเนี่ยกำลังวุ่นวี่วุ่นวายเลยล่ะค่ะ ย้านบ่ได้เนาะ ย้านเฮ็ดบ่เป็นจั่งซั้นจั่งซี้ล่ะค่ะ ในเมื่อมันมีการเปลี่ยนแปลงอยู่เรื่อยๆ เฮาก็จะต้องรับมือให้จนได้ ชาวนาอย่างเฮาจะต้องเก่ง จะต้องเก่งเนาะพี่น้องเนาะ ไปพี่น้อง เข้าบ้านเข้าเฮือนเนาะ หาแนวอยู่แนวกินสู่พ่อสู่แม่สู่ลูกสู่เต้าสู่ผัวเฮากินค่ะ ดำเนินชีวิตต่อไปอย่างราบรื่นเด้อพี่น้องสู่ผู้สู่คน ไปพี่น้องไป ฝนก็สิมาอีกแล้วล่ะค่ะ ไป ขอบคุณหลายๆ เด้อพี่น้องที่เข้ามาเบิ่งรับฟังและติดตามกันเนาะ บ่ให้เห็นหน้าดอกพี่น้อง ให้เห็นตะเว็นงามๆ สำหรับอยู่เมืองอุดรบ้านเฮาเด้อนี่เด้อพี่น้องเด้อ ไป บ๊ายบายจ้าพี่น้อง